สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาทำคลิปนะคะ เปิดถุงนะคะ เกดเนี่ยได้ไปเที่ยวที่อเมริกามานะคะ แล้วก็แวะไปเปลี่ยนเครื่องนะคะ ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิป haul รวมกันเลยนะคะ ทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าเกดเสียหายอะไรไปบ้างค่ะ ก็เริ่มจากนะคะที่เกดไป Outlet นะคะ เกดไป Outlet Woodbury Outlet ที่นิวยอร์กมานะคะ จะบอกว่าของนี่คือแบบเยอะมากนะคะ เราควรใช้เวลาทั้งวันกับที่นี่นะคะ ก็ชิ้นแรกได้มาจากร้าน The Cosmetic นะคะ ซึ่งเขาลดราคานะคะ 50% นะคะ แล้วก็มีบวกบวกเข้าไปอีกนะคะ ก็เกดได้เซตนี้มานะคะ เป็นเซตClinique นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซตสำหรับcleaning โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะเป็นcleansing balm นะคะไซส์จริงนะคะ แล้วก็จะมี Take the Day Off นะคะ ก็เป็นไซส์สำหรับพกพาเดินทางนะคะ แล้วก็มีโฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็มีโทนเนอร์ให้นะคะ เซตนี้เนี่ยเขาลดราคานะคะ เหลือแค่ 18.95 นะคะ ถ้าตกเป็นเงินไทยเนี่ยคูณที่ 35 บาทนะคะ ก็คือ 650 บาทนะคะ ได้มานะคะ ในนี้นะคะถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะของ Clinique นะคะ เป็นที่ปัดแก้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Cheek Pop นะคะ เป็นเบอร์ 402 นะคะ ราคาเนี่ยคือดีงามมาก ๆ เลยนะคะ คือแบบสีนี่คือสวยเวอร์ อุ้ยแม่ สีนี่คือแบบเป็นออกสีส้มแบบว่า coral coral นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคานะคะที่เกดได้มาเนี่ยถูกมากๆนะคะ ก็คือ 13.65 เหรียญนะคะ หรือว่าประมาณ 470 บาทเท่านั้นเองแก ถูกมาก และร้านนี้นะคะ เกดก็ยังได้ลิปสติกมาอีกนะคะ เกดได้ลิปสติกของ MAC นะคะมา 2 แท่งนะคะ รุ่น Powder Kiss Velvet นะคะ Blur Slim Stick นะคะ ตัวนี้ก็ได้มา 2 สีเลยนะคะ แรกนะคะจะเป็นสี Sweet Cinnamon นะคะ แล้วก็ Sheer Outlet นะคะ คือได้มา 2 แท่งนะคะ คือเนื้อกำมะหยี่กึ่ง matte นะคะ นี่เดี๋ยวเกดจะให้ดูสี คือสีแบบดีงามมาก สีประมาณนี้นะคะ คือสีดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่แพงด้วยนะคะ ตกเนี่ยราคาอยู่ที่13 เหรียญนะคะ หรือว่าประมาณ 450 บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็ได้รองพื้นมานะคะ เป็นรองพื้นรุ่นนี้นะคะของ Estee Lauder นะคะ Double Wear รุ่นที่เขาฮิตกันนะคะ อันนี้คือเป็นไซส์ปกติเลยนะคะ เกดได้มาเนี่ยเป็นสี 1C1 นะคะสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ตัวนี้ก็ถูกมากๆนะคะได้มาที่ราคา 23.5 นะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยเอา 35 บาทคูณนะคะ ก็คืออยู่ที่ 820 บาทนะเหนือจากเครื่องสำอางนะคะที่เกดซื้อมานะคะ ตอนไปจ่ายเงินเนี่ยเขายังมีของแถมให้มาอีกแก นี่นะคะของแถมที่ได้มานะคะเป็นน้ำหอมคลินิกนะคะคลินิกMy Happy นะคะ15 มิลนะคะได้มา 2 อันเขาแถมให้นะคะก็ อันนึงเนี่ยจะเป็นกลิ่น peony นะคะส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นกลิ่นลิลลี่นะคะคือถูกแล้วก็ยังแถมให้อีกนะแล้วเกดก็แวะไปที่ช็อปคาแรงนะคะที่อยู่ใน outlet นะคะก็ไปได้ตัวนี้มานะคะ Hydra Essential นะคะสำหรับผิว normal ถึงผิว dry นะคะก็ตัวนี้นะคะก็สำหรับบำรุงผิวตอนกลางคืนนะคะขวดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ตัวนี้เนี่ยได้มาราคาไม่แพงด้วยนะคะ36 เหรียญนะคะหรือประมาณ 1,260 บาทนะคะถูกมากๆค่ะ แล้วก็ถัดจากร้านเครื่องสำอางนะคะเกดก็ไปต่อที่ร้าน Tory Burch นะคะซึ่งเป็นแบรนด์อเมริกานะคะเกดจากร้านนี้นะคะเกดได้รองเท้ามา3คู่นะคะซึ่งเป็นราคาที่แบบเขากำลังลดราคาพอดีเพราะว่าเกดไปหลังคริสต์มาส1วันนะคะก็ลดราคาเนี่ยประมาณ 60% นะคะแล้วก็มีบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะคะอีก 10% ย่านะคะเอารองเท้าขึ้นมานะคะก็เกดได้รองเท้านะคะมารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Bright Almond นะคะตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นรองเท้านะคะที่ เกดได้มานะ รองเท้ายังไม่หมดนะคะก็ไปได้อีกรุ่นหนึ่งมานะคะเป็นรุ่นIvory นะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่แบบว่าหนังนะคะนิ่มมากๆเลยนะคะตัวนี้ เกดก็ไปซื้อมานะคะเป็นสีดำนะคะตัวนี้เนี่ยได้มาที่ราคา99เหรียญเหมือนกันนะคะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทนะคะ เท้าคู่สุดท้ายนะคะที่ได้ที่ทอรี่นะคะเป็นรุ่นบัลเลตนะคะก็คือตัวนี้นะคะ เขาก็ลดราคาเหมือนกันนะคะตัวนี้ข้างหลังนะคะก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะมันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้นะคะตัวนี้เนี่ยเกดได้มานะคะที่ราคา107 เหรียญนะคะประมาณ 3,750 บาทนะคะ แล้วก็แวบไปที่ช็อป Nike นะคะก็ไปได้รองเท้ากีฬานะคะได้ sneaker มาอีกนะคะเป็นรุ่นนี้นะคะก็เกดไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะมันเห็นเขียนว่าเป็นรุ่น Nike Flex นะคะตัวนี้ก็อยู่ที่35เหรียญนะคะก็ตกประมาณ 1,200 กว่าบาทเองนะคะออกมาจากช็อปนะคะเกดก็ไปที่ตรงช็อป Calvin Klein นะคะ Calvin Klein เนี่ยเกดได้มานะคะเป็นยกทรงแบบ ทรงสปอร์ตนะคะมาขอโทษนะคะ สองตัวนะคะก็คือเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นตัว นี้นะคะก็เขาลดราคา 50% นะคะจาก46เหรียญเนี่ยเหลือแค่23เหรียญนะคะหรือว่าประมาณ800บาทก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าไปถึงอเมริกานะคะ ถ้าไม่ได้เข้าร้านโค้ชเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าไม่ถึงนะคะ เกดก็เลยแวะเข้าไปนะคะ ก็ได้กระเป๋ามากรุบกริบนะคะ ก็ใบแรกนะคะที่ได้มา อันนี้ก็จะเป็นไซส์ L นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ก็จะมีซิปรูดอย่างนี้นะคะ 2 ชั้นเลย ข้างในนะคะก็จะใส่ของได้ประมาณนี้ ก็ใส่ iPhone 15 ได้นะคะ ก็ใบนี้เนี่ยเขาลดราคานะคะ เหลือประมาณ 69.5 เหรียญนะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยเอา 35 คูณก็ประมาณ 2,600 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ก็เขาสามารถที่จะคล้องแขนได้ด้วยนะคะ แล้วเกดก็เอาไซส์เล็กมาด้วยนะคะ ไซส์เล็กเนี่ยก็คือซื้อมาหลายใบเลยนะคะ ไซส์เล็ก ตัวนี้นะคะ ไซส์เล็ก นี่นะคะ ก็ซื้อไว้เป็นของขวัญนะคะ ซื้อไว้แจกด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยนะคะ 30 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ 1,050 บาทนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็เข้าไปต่อนะคะที่ร้าน Kate Spade นะคะ Kate Spade เขาก็กำลังลดราคาพอดีนะคะ 70% เกดก็เลยได้ใบนี้มานะคะ ก็เป็นกระเป๋าสตางค์อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ใบยาวนะคะ ส่วนใหญ่เกดจะชอบเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ก็ประมาณนี้ข้างในก็ใส่ได้เยอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยลดราคาแล้วเนี่ยเหลือ 47.5 นะคะ เหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 1,660 บาทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ได้เป็นที่ใส่ card มาด้วยนะคะของ Kate Spade ตัวนี้ลายมันน่ารักดีนะคะ ก็ลดราคาแล้วนะคะ เหลือที่31 เหรียญนะคะ หรือว่าประมาณพันกับ 100 บาทนะคะตัว ก็ของช้อปปิ้งนะคะ ไม่ได้ไปที่ Outlet อย่างเดียวนะคะ ก็มีที่อื่นด้วยนะคะ เกดไปที่ TJ Maxx มานะคะ TJ Maxx เนี่ยเขาก็จะเป็นร้านเหมือนประมาณแบบเอาของตกรุ่นนะคะ หลาย ๆ ที่เนี่ยเอามารวมๆกันนะคะ แต่ว่าเป็นของจริงแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเกดได้อะไรที่ TJ Maxx กันบ้างค่ะ ก็อย่างแรกนะคะก็ยังได้อยู่ไปวนเวียนนะคะที่ TJ Maxx ก็ยังไปได้ตัวสกินแคร์มาอีกนะคะ ก็อันนี้เนี่ยได้เป็นเซตนะคะเป็น เซตของ Estee Lauder นะคะ เป็นตัวAdvanced Night Repair นะคะ ตัวนี้เนี่ย มาเป็นไซส์จริงนะคะที่ 50 ml นะคะ แล้วก็มีตัวไซส์เล็กเนี่ย 10 ml นะคะ แถมให้นะคะ 3 ขวด ตัวนี้เนี่ยเขาลดราคานะคะที่ TJ Maxx เห็นไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยคือป้ายแดงนะคะ 64 เหรียญนะคะ ก็ตกอยู่ที่ 2,360 บาทนะคะ ก็ได้ทั้งไซส์ 50 ml นะคะ แล้วก็ไซส์ 10 ml นะคะ 3 ขวดค่ะ ก็เกดก็ยังไปได้น้ำหอมมาอีกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของ Versace นะคะ Versace นะคะ เป็นEau de Toilette นะคะ รุ่น Dylan นะคะ ตัวนี้เนี่ย ขนาดเขาเนี่ยก็คือ 30 ml นะคะ ตัวนี้ก็ลดราคาป้ายแดงนะคะ 24 เหรียญนะคะ เกดก็เลยหยิบมา ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ รวม VAT แล้วนะคะ ก็ 25.5 นะคะ ก็ประมาณ 890 บาทนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะเกดไปที่ Century 21 ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ ได้แค่น้ำหอมอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีของนะคะ แต่ว่าของเขาค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ใหม่นะคะ แล้วก็แบบของมีให้เลือกน้อยนะคะ เกดก็เลยได้มาแค่น้ำหอมตัวเดียวนะคะ ก็เป็นน้ำหอมตัวนี้ค่ะ Blueberry Bridge นะคะ for her ตัวนี้เนี่ยราคาที่ได้มา 39.99 นะคะ ตัวนี้ก็ พันกว่าบาทนะคะ เกดมีโอกาสไปเดินที่ห้างมาเมอร์ซี่นะคะ ก็ ห้างนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราซื้อของในเมืองนะคะเกดจำไม่ได้ว่าซื้อเกินเท่าไหร่ขึ้นไปนะคะ ก็ไม่ต้องเสีย ภาษีเป็นรีวายค่ะ เป็นกางเกงยีนรีวายนะคะ ก็เกดได้มาเนี่ยนะคะ เป็นรุ่น 724 High Risk Strength นะคะ ตัวนี้เป็นเกดใส่ไซส์ 29 นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้มาที่ 48 เหรียญนะคะเขาลดราคาพอดีนะคะ ก็คือเหลือ 48 เหรียญลด 40% นะคะ ตัวนี้ก็จะเหลือประมาณ 1,700 นะคะ ก็โอเคเลยนะคะ เป็นทรงที่แบบอยากได้พอดีนะคะ แล้วก็ยังได้เสื้อของ Tommy Girl มาด้วยนะคะ ได้เสื้อ Tommy Girl มาทั้งหมดเนี่ย2ตัวนะคะ ก็เป็นเสื้อ แขนยาวแบบนี้นะคะ แบบว่าทรงมันน่ารักดีนะคะ ก็เลยเอามาตัวนี้เนี่ยเขาลดราคาอยู่ 50% นะคะ ก็ตกเหลืออยู่ 30 เหรียญนะคะ ก็ตัวนี้ประมาณ 1,050 บาทนะคะ ของ Tommy นะคะค่ะ เป็นเสื้อแขนยาวเหมือนกันนะคะ ก็น่ารักนะคะ มีหัวใจ สีชมพู 2 อันนะคะ ตัวนี้ก็ลดราคา 50% เหมือนกันจ้า จาก 69.5 นะคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 39.75 นะคะ ตกอยู่ที่ตัวหนึ่งประมาณ 1,400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น CVS นะคะ CVS เนี่ยก็จะเป็นเหมือนร้านขายยาเหมือนบูธบ้านเรานะอย่างแรกนะคะที่เกดไปตามหาเลยนะคะ ก็คือที่ปัดขนตา Maybelline นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวในตำนานที่พี่ป้อมวินิตนะคะ เขาบอกมาว่าถ้าไปอเมริกาเนี่ยต้องไปซื้อตัวนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 นิดๆนะคะ เป็นตัวที่แบบว่างัดเอาแบบว่าขนตาขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ได้ครีมกันแดดนะคะ รอบนี้เนี่ยเกดได้ครีมกันแดดของ Neutrogena มาทั้งหมดเนี่ย3ตัวเลยนะคะ ก็เป็นรุ่น Age Shine Face นะคะ ตัวนี้ก็ตัวนี้นะคะราคาเนี่ย จะอยู่ที่ 19 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 660 บาทนะคะ เป็น SPF 70 เลยนะคะ ซึ่งเมืองไทยเนี่ยเราไม่ค่อยเห็น SPF สูงๆนะคะ อย่างมากเนี่ยก็คือ 50 นะคะ ไปเห็นตัวนี้ก็เลยลองจัดมาดูนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสำหรับทาตัวนะคะ อันนี้เป็น SPF 50 นะคะ ก็คือลองซื้อมาใช้ดูนะคะ รุ่นที่ซื้อพวกนี้เนี่ยที่เมืองไทยเขาจะไม่ได้มีขายเป็นรุ่นแบบนี้นะคะเก๋ก็เลยเอาลองมาดูนะคะ ว่ามันจะ work หรือเปล่านะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว รองพื้นนะคะของ Cover Girl นะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ เกดซื้อเป็นสี L2 มา น่าจะประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ก็ของที่ช็อปที่อเมริกานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไม่จบนะคะ ก็ยังมีของที่เกดไปเก็บตกที่ญี่ปุ่นมาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่นนะคะอันที่เกดไปเปลี่ยนเครื่องเนี่ยนะคะ เกดลงจากเครื่องเนี่ยประมาณ6โมงเช้านะคะ แล้วก็เกดก็เลยแวะเข้าไปเดินเล่นในเมืองก็ไปที่ชิบูย่านะคะ ก็ ไปที่ดองกี้นะคะ สาขาชิบูย่าที่เป็นเมกะนะคะ ดองกี้ที่เขาบอกว่าใหญ่ๆนะคะ แต่เนื่องจากว่าวันที่เกดไปเนี่ยยังเช้าอยู่นะคะ ประมาณ 7-8 โมงเนี่ยนะคะ ของตาม shelf ต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่เอามาวางนะคะ shelf มันก็จะแบบโล่งๆ ก็เลยได้ของมาไม่เยอะนะคะ อย่างแรกนะคะที่ได้มาก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสกินแคร์ที่อยากลองมานานนะคะของฮักุนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Melano Focus EV นะคะ ก็เขาบอกว่าจะช่วยป้องกันพวกเม็ดสีอะไรต่างๆนะคะเกดก็อยากลองใช้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ถ้าใช้แล้วได้ผลดียังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยได้มาที่ 10,000 เยนนะคะ ประมาณ 2,200 บาทนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้ที่ดองกี้นะคะ ก็คือจะอยู่ในถุงนี้นะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า shelf โล่งมากนะคะ ยังไม่ได้เอาของมาลงนะคะ ก็อันตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขามีมานานแล้วแหละ เป็นตัวสำหรับแบบว่าล้างหน้านะคะทำความสะอาดไปถึงรูขุมขนนะคะ ตัวนี้เนี่ย 1,800 เยนนะคะ ก็ประมาณ400 บาทนะคะ ใช้แล้วแหละนะคะ แล้วก็หมดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการ repeat ใหม่นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะเป็น เขาเรียกอะไรมาสคาร่านะคะ ก็เป็น รุ่นนี้นะคะ Heroine Made นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ 1,200 เยนนะคะ ก็ถูกมากอะ่ะ ตอนนี้คือ rate ญี่ปุ่นยิ่งถูกนะคะ ประมาณแบบว่า 200 กว่าบาทเองนะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยเกดก็ได้แบบ ของ Kiss Me มาอีกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอายไลเนอร์นะคะ ก็ ตัวนี้น่าจะประมาณ1,000 เยนนะคะ ก็เลยหยิบมา 2 อันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็100กว่าบาทนะคะ ก็เป็นตัวแบบว่ามาสคาร่านะคะ เป็นตัวแบบว่า ทำเขาเรียกอะไรเป็นตัวที่แบบทาที่ขนตานะคะ แล้วเขาก็จะทำให้แบบว่ามาสคาร่าเราเนี่ยละลายนะคะ แล้วก็ออกง่ายขึ้นนะคะทำความสะอาดได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ One Day Tattoo เป็นอายไลเนอร์สี brown นะคะ ตัวนี้ไม่เคยลองใช้นะคะ ก็เลยลองหยิบมา ตัวนี้น่าจะประมาณ1,000เยนนะคะ ก็ประมาณ 200 นิดๆนะคะค่ะ ก็จะเป็นการช็อปนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ที่สนามบินนะคะ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า rate ของเงินเยนเนี่ยถูกมากเลยนะคะทำให้ราคาของเนี่ยถูกตามไปด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ของที่เกดซื้อที่ สนามบินที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นของที่เกดใช้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นการ repeat นะคะ ก็ repeat ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นชาแนลนะคะ เป็น Loose Powder Translucent นะคะ เกดใช้เป็นเบอร์ 30 นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ 7,200 บาทนะคะ ถ้าคูณกับ rate ปัจจุบันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 กว่าบาทเกือบ 1,600 นะคะ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ repeat เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเกดแกะใช้ไปแล้วด้วยนะคะ เป็นDior Forever Skin Glow นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะ แต่ว่ารองพื้นก็จะอยู่ติดไม่ทนนะคะ ตัวนี้เนี่ย 6,500 เยนนะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 1,400 กว่าบาทนะคะ ก็แบบถูกมากๆค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ย เกดก็แกะใช้ไปแล้วเหมือนกันนะคะ เป็น La Mer นะคะ เป็น Crème de la Mer นะคะ เป็นรุ่นที่มันแบบว่าเนื้อหนักหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสกรีนโตเกียวด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเกดได้มา 60 ml นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 45,900 เยนนะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 10,000 บาทนะคะ ก็ repeat กลับมาใช้นะคะ เพราะว่าเคยใช้แล้วรู้สึกว่า feel มันดีนะคะ ก็เลยอยากจะลองกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ไปช็อปนะคะทั้งที่อเมริกาและที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ ถ้าเกดได้มีโอกาสไปที่ไหนอีกนะคะ ก็จะมาเปิดถุงให้ดูกันนะคะเร็วๆนี้นะคะก็อาจจะมีคลิป vlog ด้วยนะคะ ที่เกดไปเที่ยวที่นิวยอร์กมานะคะ ยังไงรอติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย